สวัสดีนะครับหมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานในวันที่คุณจากมาเขารู้สึกยังไงในตอนนี้นะครับของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดนะครับก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นนะครับหมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความเป็นตัวตนของคุณก่อนนะครับผ่านไพ่นะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอร์สนะครับหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีใบแรกเป็นพลังงานไพ่7ถ้วยเป็นไพ่ของโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆในเส้นทางเดินเนี่ยมีโอกาสที่มากมายที่เข้ามาในชีวิตเราแต่เราจะเป็นคนที่กำหนดเส้นทางและความหวังและการเดินทางด้วยตัวของเราเองนะครับเป็นการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันเหมือนมีพลังงานไพ่คนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลคอยสนับสนุนในเรื่องการงานแก่คุณก็ได้เป็นพลังงานของผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่มีพลังงานไพ่การแอบสืบแอบส่องการแอบมองมามีคนที่อยากทักทายมีพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาอาจจะพบเจอกับคนที่มีความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจหรือมีคนที่นิสัยเหมือนเด็กๆนะมีพลังงานไพ่ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขากับอดีตที่ผ่านมาก็ได้มีคนที่ปกปิดมีคนที่ซ่อนเร้นกับความรู้สึก The High Priestess เนี่ยคือเป็นพลังงานไพ่คนที่รักตัวเองคนที่ดูแลตัวเองได้คนที่ ดูแลทุกๆอย่างเกี่ยวกับตัวคุณเองการรักความสวยความหล่อความงามในตัวคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยที่ผูกพันในความรู้สึกลึกๆแล้วมันยังมีความผูกพันความผูกมัดที่ยังตัดใครสักคนหนึ่งกับอดีตไม่ขาดนะมันเหมือนกับการที่เราเป็นฝ่ายที่ห่วงใยเขาเราเป็นฝ่ายที่รักเขามากกว่าที่เขารักเราในวันนั้นก็ได้มีพลังงานไพ่การวนกลับการหวนคืนเป็น infinity มีคนที่อยากวนกลับมีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสมีคนที่อยากกลับมาให้คุณเปิดใจอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเพราะมีพลังงานไพ่ความเข้มแข็งหรือกับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่สตรองแล้วกับอดีตที่ผ่านมาของคุณก็ได้นะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราเป็นคนที่เข้มแข็งมากขึ้นเราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ผลแห่งการกระทำผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดของเขาก็ได้นะในตอนนี้มีคนที่รู้สึกถึงความผิดหวังรู้สึกถึงความเศร้า รู้สึกถึงความเสียใจกับอดีตที่ผ่านมา ไม่น่าทำให้วันนั้นเป็นวันที่ต้องจบกันออกไปก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่10ไม้เท้าความทุ่มเทการแบกภาระ ถ้ามีไพ่ของ10ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยชาวธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง เป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ทำจริงจังในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของคุณเอง victory แห่งความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะ กับอุปสรรคและปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา มันอาจจะเป็นพลังงานการที่อยู่ในเบื้องหลังและความรู้สึกของเรา แต่เราจะอยู่ในวันที่เป็นปัจจุบันของเรา และสร้างเป้าหมายในตัวของเราเองนะ เป็นไพ่แห่งการที่เราอยู่ได้ในวันหนึ่งแล้วนะ เป็นไพ่แห่งการ move on ก็ได้ หรือเป็นพลังงานการที่เราจะไม่มองย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมาของเรานะ มีพลังงานไพ่จัตติกชาวตุลลัคนาตุล เป็นไพ่พลังงานไพ่ในตอนเนี้ยเป็นคนที่จัดระเบียบวางแบบแผน เป็นคนที่รักความยุติธรรม เป็นคนที่รักความเท่าเทียม หรือมีคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมาย หรือในช่วงเนี้ยชาวธาตุดินอาจจะมีการที่ไปเรียนรู้ในเรื่องกฎหมายของคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่10เหรียญ10เหรียญนี่คือการเป็นครอบเป็นครัวเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูน หรือมีพลังงานไพ่ความมั่นคงในอนาคตข้างหน้าของคุณ ในสิ่งที่คุณหวังและตั้งใจที่จะมีเงินเก็บเงินก้อน เพื่อในอนาคตข้างหน้าของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่การเยียวยาความเจ็บปวดและความเจ็บปวดที่ผ่านมา การยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปในความรู้สึกของคุณนะ เป็นพลังงานไพ่นางฟ้าที่มาเยียวยารักษาหัวใจของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่การที่ในตอนนี้การสิ้นสุด ในการเรียนรู้หรือการที่ในสิ้นสุดในวันที่เราสิ้นสุด เราจะเริ่มต้นให้กับตัวของเราเองครั้งใหม่ก็ได้ หรือมีการที่ในวันที่คุณสิ้นสุดกับใครสักคนหนึ่งมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่เอวาสนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในตอนนี้ของชาวธาตุดิน มีการพัฒนาที่ค่อยเป็นค่อยๆไป แต่เป็นความมั่นคงในตัวคุณเองนะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือการที่ทำอะไรแล้วเสมอต้นเสมอปลาย คือการวางแบบแผนเป็นขั้นเป็นตอนในตัวของคุณเองนะมีพลังงานไพ่เซลติคอนนะครับ เป็นพลังงานไพ่10ใบในวันที่คุณจากมา เขารู้สึกยังไงในตอนนี้นะ มีไพ่พลังงานไพ่การที่คุณกับเขายังมีผลการกระทำร่วมกันที่ยังตัดกันไม่ขาด ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ได้มาพบเจอกัน มันเหมือนเคยร่วมชะตากรรม เคยร่วมการกระทำร่วมกันมา หรือมีคำมั่นคำสัญญา หรือเป็นพลังงานไพ่คู่เวรคู่กรรม หรือคู่แท้ที่กำลังที่จะเข้ามาก็ได้นะ การปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงความผูกพัน มีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยน มีคนที่อยากกลับมาเปลี่ยนแปลงกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุดิน กันพฤษภมังกรธาตุลมกลุ่มตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนที่เกิดวันจันทร์ด้วยก็ได้นะครับขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกร มีไพ่ของ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงนะ เป็นไพ่แห่งการที่ทุกสิ่งทุกอย่างคือความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลง ความรู้สึกที่เปลี่ยนไปก็ได้นะ กับอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว คุณอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมานะ มีพลังงานไพ่สองไม้เท้า การเฝ้ารอการรอคอย มีพลังงานไพ่การรอคอยกับใครสักคนหนึ่ง แต่มีพลังงานการที่มีคนที่รอคอย การกลับมาของคุณก็ได้นะ คนอดีตที่ผ่านมาของคุณอยากกลับมา เป็นพลังงานไพ่ความเสียใจ การเจ็บปวดในวันนี้มีคนที่เจ็บปวดกับความรู้สึก ในวันที่คุณหันหลังให้กับเขา มีคนที่จะเสียใจ มีคนที่เจ็บปวดนะ มีพลังงานไพ่10ไม้เท้า ความทุ่มเท กับสิ่งที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอยเกื้อกูล คอยสนับสนุน คอยทุ่มเท คอยเอาใจใส่ กับคนที่คุณรัก Queen of Wands ราชินีแห่งไฟ คนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีสัมผัสพิเศษ คุณอ่านความคิดของเขาได้ คุณอ่านความรู้สึกของเขาได้ คุณรู้ถึงจิตใจลึกๆของเขาในวันนั้นก็ได้ ในวันนั้นเขาอาจจะเป็นการที่หลงไปในชั่วครั้งชั่วคราว ในชั่วอารมณ์ชั่ววูบของเขาในการตัดสินใจในวันนั้น เป็นพลังงานไพ่การที่ตอนนี้มีคนที่กำลังหงุดหงิด มีคนที่ว้าวุ่น มีคนที่กังวลใจ ว่าจะกลับเข้ามาขอโทษคุณในคำมั่นคำสัญญาที่เคยให้กันไว้ในวันนั้นที่คนคนหนึ่งผิดคำมั่นคำสัญญาไป คุณจะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเปล่า มีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้ว ความคิดถึงที่พัดไปให้กับความรู้สึกที่ผ่านมาของคุณนะ เป็นพลังงานไพ่การฝ่าฟันราชินีถือดาบเนี่ย โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่าในโอกาสที่ให้ไปนะ มีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยคุณจะเป็นคนที่กำหนดเส้นทาง คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจ คุณจะเป็นคนที่ถามความรู้สึกของคุณเองว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเปล่า กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจ กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ โชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเสมอคำพูดคนก็เปลี่ยนได้ ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้ จิตใจคนก็เปลี่ยนได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่เราจะอยู่เหนือแห่งวันเวลา เหนืออยู่เหนือแห่งวันเวลาและกาลเวลา ในตอนเนี้ยคุณจะอยู่แห่งวันที่เป็นปัจจุบันในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Wheel of Fortune นะ เป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยเป็นพลังงานไพ่ The World นะครับ การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด การเติบโต การสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นให้กับตัวของคุณเอง มีพลังงานไพ่คนที่เกิดวันพฤหัส คนที่เกิดวันเสาร์ มีไพ่ของการที่การแอบมอง การรอคอย ใครสักคนหนึ่งก็ได้ หรือเป็นฝ่ายคนอดีตที่ผ่านมาของคุณกำลังแอบมองคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่คำมั่น คำผูกพัน คำสัญญา การตัดสินใจ ในตอนนี้ของคุณ คุณเป็นคนที่อยากที่จะได้รับความเท่าเทียมและความยุติธรรม ซึ่งกันและกันในวันที่เขาไม่มีคุณมีพลังงานไพ่5เหรียญในวันที่เราเดินตามเขาในวันที่เราก้าวเดินตามใครสักคนหนึ่ง แต่เขาไม่เคยเห็นค่า ในวันที่เรานิ่งในวันเวลาที่เราหยุดเดินไขว่คว้ากับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆ มีคนที่กำลังแคร์กับความรู้สึก มีคนที่อยากวนย้อนกลับมาอยากพบเจอกับคุณในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันและพบเจอกับคุณในทุกๆวันในวันข้างหน้า วันข้างหน้าไม่รู้จะว่าจะเป็นเช่นไร แต่คุณรู้ว่าในวันนี้คุณได้ทำดีที่สุดแล้วนะ มีพลังงานไพ่ใน5ดาบการเลิกราการหย่าร้าง การมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันก็ได้นะ มีพลังงานไพ่การที่มีคนคนหนึ่งที่ในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ชนะทุกๆอย่าง แต่ในความรู้สึกที่แคร์กันในตอนนี้มีคนที่แคร์กับสิ่งที่เขาทำผิดไปในวันนั้นก็ได้นะ มีพลังงานไพ่การวิ่งตามหาความรู้สึกในความใจร้อนในความร้อนรนในวันที่คุณถอยห่างในวันที่จากลาในวันที่เดินห่างกัน ในตอนนี้มีคนที่อยากเดินหน้า มีคนที่อยากไขว่คว้าโอกาสที่คุณมอบให้เขาอีกครั้งหนึ่งเขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณนะ มีไพ่พลังงานไพ่ใน Wheel of Fortune หรือ Queen of Swords กับ King of Swords เนี่ยคือการที่คุณกับเขากลับมาเผชิญหน้ากันด้วยความเข้าใจก็ได้นะ มีคนที่อยากกลับมาปกป้องกัน มีคนที่แคร์กัน มีคนที่จะก้าวผ่านเรื่องราวและอุปสรรคไปด้วยกันนะ มีไพ่แห่งการที่มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำกับอดีตที่ผ่านมา ในวันนั้นที่เขาไม่เคยสนใจ ในวันนั้นที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ ตอนนี้มีคนที่ ยังตัดกันไม่ขาด มีคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะ ในการเปลี่ยนแปลงคุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงในความรู้สึกได้นะ มีไพ่ของ Queen of Pentacles เนี่ยในความนิ่งของคุณ หรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูถึงสถานการณ์ของเขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะ ปัญหาความขัดแย้ง หรือเป็นพลังงานการที่เข้าไปแก้ไขกับปัญหาที่เขาเอาปัญหาเข้ามาวุ่นวายในเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขานะ คุณคือคนที่ห่วงใย คุณคือคนที่เกื้อหนุน คุณคือคนที่ดูแล คุณคือคนที่เอาใจใส่เป็นพลังงานไพ่คนที่เกิดวันศุกร์ชาวกันลัคนากันด้วยก็ได้นะครับขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรก่อนนะครับ ขอไพ่พลังงานของไพ่สรุป ขอไพ่พลังงานของไพ่ในปัจจุบันนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่10ไม้เท้านะ มีคนที่กำลังแบกกับภาระ หรือตอนเนี้ยเขากำลังที่ ทำให้ตัวเองเท่าเทียมกับคุณอยู่ก็ได้นะในตอนนี้เขากำลังที่จะแสดงกับทุกสิ่งทุกอย่างว่าเขาสามารถดูแลคุณได้เขาสามารถทำทุกๆอย่างให้คุณให้อภัยกับเขาอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือในวันนี้มีคนที่คิดได้มีคนที่ตื่นรู้หรือกับการที่เขาไปไหว้พระหรือการที่เขาไปอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณกลับมาให้อภัยกับเขาในวันนี้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่คามาและเป็นพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุณกับเขาเคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมาคู่คนที่เคยสัญญาคู่คนที่เคยผูกมัดร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนในตัวของเขาเองเป็นฝ่ายเขาที่ทำให้คุณผิดหวังในตัวของเขาเป็นฝ่ายเขาที่ทำให้คุณเสียใจเป็นฝ่ายเขาที่ทำให้ทุกๆอย่างมันต้องจบกันออกไปเป็นฝ่ายคุณที่กำลัง move on แต่มันเหมือนกับการที่เรายัง move on ไม่ได้ก็ได้นะหรือการที่ต่างฝ่ายต่างยัง move on ไม่ได้ก็ได้นะครับ มีการติดต่อมีการสื่อสารมีการพูดคุยนะมีคนที่จะติดต่อกลับมาหรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังส่งข้อความมาหาคุณก็ได้ว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่เขาขอโอกาสเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่าเขาอาจจะเป็นพลังงานไพ่การง้อขอคืนดีกัลยาณมิตรคนที่ช่วยเหลือคนที่เคยแคร์กันก็ได้นะคุณอาจจะไม่อยากที่จะเสียใจอีกคุณไม่อยากที่จะผิดหวังกับการกระทำของคนคนหนึ่งแต่คนคนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าความอ้างว้างว่าความเจ็บปวดเป็นเช่นไรหรือเป็นการที่เขาไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงใจกับเขาใครคนนั้นก็ไม่ได้แคร์กับความรู้สึกของเขาใครคนนั้นก็ ทำให้เขาอาจจะเป็นการที่เจ็บปวดในตอนนี้ก็ได้นะเป็นไพ่แห่งการที่ตอนอยู่กับคุณเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คุยได้ทุกเรื่องเล่าเรื่องทุกๆอย่างระบายกับความรู้สึกทุกๆอย่างให้คุณฟังนะ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงย้อนกลับคืนมาไม่ได้คนที่เกิดวันอังคารคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมบำรุงได้นะครูบาอาจารย์ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน9ถ้วยคนที่ทำงานเกี่ยวอาหารการกินได้นะมีพลังงานไพ่9ถ้วยเนี่ยคือความรู้สึกที่ขาดหายถ้วยแห่งความรู้สึกถ้วยแห่งความรักที่เคยผูกพันที่เคยผูกมัดซึ่งกันและกัน The Lover มีคนที่อยากกลับมาเป็นห่วงแห่งความรักมีคนที่อยากกลับมาพบเจอมีคนที่อยากจับมือคุณมีคนที่อยากเคียงคู่กับคุณนะมีพลังงานไพ่ Six of Cup เป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกของคนเก่าๆคนเดิมๆอยากหวนคืนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะมีพลังงานไพ่6ถ้วยเนี่ยเขาคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันวานที่เคยดูแลและเคยห่วงใยในวันที่เขาไปแล้วมันเหมือนความห่างไกลทำให้ความรู้สึกลึกๆของเขาอะมันกลับขึ้นมานะว่าใครคือคนที่รักเขาใครคือคนที่ห่วงใยเขาใครคือคนที่ช่วยเหลือเขาในวันนั้นก็ได้ใครคือคนที่เคยให้กำลังใจเขานะมีพลังงานไพ่ 6ไม้เท้านะครับเป็นพลังงานไพ่8เหรียญมีไพ่แห่งจัสติกมีโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักที่ดีระหว่างคุณกับเขา9เหรียญความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณคุณเป็นคนที่มีความก้าวหน้าในตัวคุณเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานวันที่คุณอยู่ได้วันที่คุณแคร์กับความรู้สึกในตัวเราเองในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเราที่จะเป็นฝ่ายที่จะต้องเลือกนะมีพลังงานไพ่7ถ้วยเนี่ยเราจะเป็นคนที่เลือกโอกาสสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองในวันที่คนคนหนึ่งกลับมา แต่จะเป็นคุณที่ตัดสินใจว่าคุณจะให้โอกาสหรือให้อภัยเขาในวันที่ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่ามีคนที่ยังผูกมัดมีคนที่ยังผูกพันซึ่งกันและกันนะมีไพ่ของการที่เขาอยากที่เป็นการที่กลับมาพูดกับคุณว่าในวันเนี้ยเขาคิดได้แล้วว่าใครคือคนที่รักเขาว่าใครคือคนที่ห่วงใยเขาในวันเนี้ยคือคุณคนเดียวนะในความรู้สึกในตอนนี้เขาก็ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้หรือคำมั่นคำสัญญาที่เคยสัญญากันไว้มันยังอยู่ในความรู้สึกของเขาในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมา ให้คำมั่นคำสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับของชาวธาตุดินนะ ขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ มีไพ่ของ7เหรียญนะการเฝ้ารอการรอคอยการรอคอยที่เนิ่นนานนะในวันที่เรารอเขาเขากลับไม่เคยกลับมาในวันเวลาที่เราจะเลือกที่จะเดินหน้า ไปข้างหน้าของเรามีคนที่จะวนย้อนกลับมานะครับมันอาจจะเป็นเรื่องแปลกกับความรู้สึกลึกๆนะมีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมีคนที่กะโยนกับปัญหาหรือโอกาสในการเริ่มต้นหรือการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่กลับมาในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณก็ได้นะมีพลังงานไพ่สเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคนคนนี้อาจจะกลับมาแล้วยอมทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณคอยทำเพื่อคุณก็ได้นะการปิดกั้นของคุณการมีกำแพงของคุณหรือการปกป้องซึ่งกันและกันเดวิลเป็นพลังงานไพ่คนที่ขาดคุณไม่ได้ในตอนนี้เขาก็ยังเอาคุณออกจากความรู้สึกยังเอาคุณออกจากความคิดมันเหมือนกับการที่เขาติดอยู่กับพันธนาการกลับมาคราวนี้เขาจะคลั่งรักคุณเขาจะไม่ยอมปล่อยให้คุณไปไหนจากเขาอีกแล้วนะในตอนนี้เขาจะไม่ยอมห่างจากคุณไปนะมีพลังงานไพ่ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ King of Wands ราชาถือไม้เท้าเป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้เยอะฟอร์มเยอะฟอร์มมากหรือเป็นพลังงานไพ่คนที่มีอีโก้กำลังลดอีโก้วางแผนที่จะกลับเข้ามาเป็นครอบเป็นครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากกลับมามีแบบแผนเขาอยากกลับมามีเป้าหมายเดียวกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ Death การจบการเลิกราการหย่าร้างในวันที่จบกันไปในวันเวลาที่ เขาดูแล้วว่าความพลัดพรากเป็นยังไงเขาดูแล้วว่าความผิดหวังเป็นยังไงในตอนเนี้ยมีคนที่ทนทุกข์มีคนที่ทรมานใจกับสิ่งดีๆที่ หยิบยื่นในวันนั้นไม่เคยไขว่คว้าไม่เคยเห็นค่าแต่กลับมารู้ค่าในวันเวลาที่ไม่มีคุณในวันที่ห่างไกลกันในวันที่จบกันออกไปก็ได้นะมีพลังงานไพ่คนที่คิดถึงคุณหนักมากในตอนนี้ก็ได้หลับตาลงครั้งใดก็คิดถึงแต่เรื่องราวของคุณอาจจะเป็นการที่เขาไม่รู้ว่าจะเดินไปในทิศทางไหนในวันที่ไม่มีคุณก็ได้นะในตอนนี้มีพลังงานไพ่เดอะฟูลขึ้นมานะครับเป็นพลังงานไพ่คนคนหนึ่งที่กลับมาขอโอกาสการเริ่มต้นกับคุณนะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังรอโอกาสรอจังหวะที่คุณเปิดโอกาสให้ได้พูดคุยกับเขาก็ได้นะในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่รอคอยคุณอยู่นะเป็นฝ่ายเขาที่อยากพูดคำว่าคิดถึงคุณมากในตอนนี้ขอโอกาสให้กับเขาได้เริ่มต้นกับคุณอีกได้หรือเปล่านะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในสรุป และแนะนำให้กับชาวธาตุดินนะครับ มีพลังงานไพ่สี่เหรียญนะเป็นพลังงานไพ่การเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาดูแลอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองนะในตอนเนี้ยมีคนที่กำลังหวงแหนในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็ได้นะที่ผ่านมาในวันนั้นตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังแอบมองแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะชริออตคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันนะเป็นพลังงานไพ่จัดเมนผลแห่งการกระทำเหมือนพรหมลิขิตโชคชะตา วันเวลา นำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่การที่มีคนที่กำลังเฝ้ามองหรือเป็นฝ่ายคุณที่กำลังเฝ้ามองคนที่ร้อนใจคนที่ร้อนรนคนที่ร้อนใจในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่อาจจะรู้ทุกเรื่องราวแห่งสตอรี่ของคุณอยู่ด้วยก็ได้นะเพราะก็เป็นฝ่ายเขาที่กำลังแอบสืบแอบส่องการแอบมองของคุณนะมีพลังงานไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากันคนที่อายุแตกต่างกว่ากันมีพลังงานไพ่ความเครียดความกดดันความเสียใจหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนการยอมรับความเป็นจริงและความเป็นไปหรือมีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณก็ได้นะความลับไม่มีในโลกนะครับไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะมีคนที่จะกลับเข้ามาแล้วพูดความรู้สึกในหัวใจของเขาออกมาว่าเขาแคร์คุณมากว่าเขารักคุณมากในตอนนี้ก็ได้ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญนะเป็นพลังงานไพ่สองถ้วยความผูกพันความผูกมัดการได้มาพบเจอการแลกถ้วยแห่งความรู้สึกการมองตาและรู้ใจนะมีพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกลุ่มลัคนากุมภ์แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเองนะครับการกลับมาการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่อยากให้คุณศรัทธาในความรักที่เขาจะมอบให้คุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะในตอนเนี้ยเขาดูแล้วว่าคุณค่าแห่งความรู้สึกว่าคุณค่าแห่งความรักที่คุณมอบให้เขาเขาจะดูแลหัวใจดวงนี้ที่คุณมอบให้เขา ให้ดีที่สุดในทุกวัน และในทุกเวลานะครับของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ID ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วเข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ